ไอโยสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาอยู่กันในการแข่งขัน Dead by Daylight นะครับ อันนี้จะเป็นทีมผมนะครับ หรือว่าทีมไคโตะคิดนั่นเองนะฮะคลิปนี้จะตึงและเครียดแค่ไหนไปรับชมกันได้เลยครับ ปกติจะบอกว่าจะสนุกและมันฮาแค่ไหนนะ อันนี้ต้องเครียดนะต้องเครียดไว้ก่อน ไม่มีนะครับฮึบครับฮึบครับ บ้าเอ๋ยในนี้ไม่มีนะคลิปเนี้ยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันนะฮะที่ผมไปแข่งมานะ จะเปิดให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่รับชมได้นะฮะส่วนตานี้ครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าผมลืมเปิดเสียงคนในทีมนะครับ เอ่อให้มันเข้าในตัวคลิปนะครับ ลืมเปิดจริงนะครับ จะได้ยินแต่เสียงผมนะ ขออภัยด้วยนะครับ เออได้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 คิวกระจายไปขวา killer กลาง map killer กลาง map ตอนนี้ครับเป็นเจ้าดีอาโนนะฮะ มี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  อืม ขวาล่างล็อกขวาล่างล็อก อ่ามันน่าจะเช็คซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย เออเดินอยู่กลาง map นะตอนเนี้ยเช็คเออเดินไปบ้านใหญ่เราเดินบ้านใหญ่จังหวะนี้นะครับพวกเราเลือกที่จะกระจายกันนะครับเพื่อที่จะไปยืนในตำแหน่งที่สามารถที่จะเข้าเครื่องได้ค่อนข้างไวนะฮะจังหวะนี้นะครับไล่สเตนารอสอยู่นะครับผมจะไม่ปั่นไฟตรงกลาง map ครับก็คือจุ่มสองนั่นเอง ได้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  จุ่มให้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 อ่า ใช่แล้ว สำหรับจังหวะนี้นะครับเอ่อต้องรู้ออกจากเครื่องแล้วนะครับเพื่อที่จะไปปั่นเครื่องอื่นนะครับเพราะว่าเครื่องนี้จะโดนเสาขาวแล้วจะปั่นไม่ได้ครับเพราะว่า killer เขาจะมาคุมโซนนะฮะ จังหวะนี้เพื่อนบนเสาแจ้งว่าว้าไปซ้ายล่างนะครับ อยู่บ้านใหญ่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 ช็อตนี้ไม่ควรโดนฟรีนะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่แบบว่าผมหันไปซ้ายล่างพอดีนะครับก็เลยไม่รู้ว่า
ไปเลยเจ็บ
killer มานะครับ
เอ่อไม่กลับไม่กลับไม่กลับเล่นอยู่เล่นอยู่
เหมือนมันไม่มีเสียงหัวใจตอนว้าวหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะ
เทิบเครื่องเทิบเครื่องเทิบเครื่อง
ไล่อยู่ไล่อยู่ อ่าได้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  เออกลับไปนะ ตอนนี้ไม่เห็นนะจังหวะนี้ killer กลับไปที่เสานะครับไปซ้ำคนเดิมนะฮะผมจะทำการไปซ้ำเครื่องเดิมนะช็อตนี้
โอเคโอเค
อยู่ที่เครื่องเดิมเลยเครื่องเดิมเครื่องเดิม เครื่องซ้ายกลางนะเครื่องเดิม เออตีนแยก แยกปัดเลยปะ ระเบิดทูนะเคียว
ไม่นะมันมันไม่ขึ้นขวานะถ้ามีรูนต้องขึ้นขวาดิเราบ่อยอะ เออโอเค รู้เรื่องงั้นคิมปั่นขวาบนนะ อ่า ไปไกลตอนนี้อยู่อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา มันเดินไปมันมันมันเดินมาไม่ใช่เหรอเคียว ตอนนี้อยู่ขวาบนตอนนี้อยู่ขวาบน เดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้ อ่าเนียเลยเนียเลยไล่คิมอยู่เอาเจ็บเอาเจ็บขวาเดี๋ยวจะลากลงบ้านเล็กนะ ติดระวังด้วย เออมัน warp กลับไปซ้ายบนจังหวะนี้คน phase สุดท้ายก็คือสเตนารอสครับคือต้องทำการแอบแล้วนะครับเพราะว่า phase สุดท้ายแล้วไม่งั้นถ้าเกิดว่าตุยขึ้นมาเนี่ยเล่นยากมากๆเลยนะครับ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ขวาบน
เฮ้ยเคียวแอบปะ เคียวแอบปะ เออ เออ อ่าอ่า อยู่ขวาล่างนะ ได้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  ปั่นขวากลางได้ติน เล่นอยู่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  เล่นอยู่บ้านเล็ก ล้ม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  เออน่าจะโดดว่ะ เออเดี๋ยวดูให้นะแขวนบ้านเล็กเลยแขวนบ้านเล็กเลย ขึ้นเสาขึ้นเสา ไม่บีไม่บี เออโดนเสาขาวไปปะไม่แก รู้เรื่องกันยังไม่โดนว้าไปบ้านใหญ่ ไล่ติดปะ ไล่อยู่ปะ อ่าโอเคโอเค ดักได้ดักได้ดักได้ ดักอีกทางดักอีกทาง อ่า ไปก่อนไปก่อนไปก่อน พี่ดูให้หน่อย อ่าอ่าอ่า อ่าผมเล่นที่เดิมแล้วกัน รู้เรื่อง เอออยู่สายล่างสายล่างสายกลางฮิวได้ปะ ก็ดีนะ อ่าเล่นใจเย็นเล่นใจเย็น อ่าก็เราไปหาเราหา ผมจะบอกคร่าวๆตอนที่ผมแบบจำได้นะครับบางครั้งคือแบบผมลืมนะครับว่าตาตานั้นทำอะไรไปบ้างนะฮะ งั้นเคียวไป เออเคียวดีกว่า ดึงได้ดึงเลยนะ ปัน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  ลุมเลยลุมเลยลุมเลย โอ้เสาขาวอ่ะ อ่ะเคียวปั่นไปเลยเดี๋ยวคิมเดี๋ยวคิมมาให้เดี๋ยวคิมมาให้ ไล่ต่อเอ้ย ไล่ผมไล่ไล่ผมไล่ผมวันใหญ่ไล่ผมวันใหญ่ เออเล่นให้เอ้ยขีตีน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 ลุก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  ได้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  ซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำได้ซ้ำเลย เออ เออมันแขวง เล่นช้าได้ คิวเลอร์อยู่บ้านใหญ่ เล่นช้าได้ตินเล่นช้าได้ติน สวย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  เออ killer อยู่บนบ้านใหญ่อ่า เดี๋ยวเอาให้บ้านใหญ่ เอ้ยขวาบนนะผมอะ ซ้ำเครื่องเดินอะ เสาขาวบ้านเล็กน่าจะไม่ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเล็กไม่ใช่จำได้ ได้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  อยู่บนบ้านใหญ่อยู่บนบ้านใหญ่อยู่บนบ้านใหญ่ ผีอยู่ในบ้านใหญ่ กลางแมป น่ะ วางมาบ้านใหญ่วางบ้านใหญ่แกะตัวเทมเลยแกะตัวเทมเลยอุ้ยโหยโดนได้ไงวะ เล่นอยู่บ้านใหญ่ลงไป อ่า เล่นอยู่บนบ้านใหญ่อ่าเล่นอยู่บนบ้านใหญ่ กาวะไปล่างวะไปล่าง อยู่ด้านล่าง อยู่บ้านใหญ่นะข้างล่างเล่นอยู่ชั้นบน ไล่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 เกวนเนอร์ไล่เกวนเนอร์ อ่ามันป่วนอยู่ตรงเครื่อง เออวะมันกำลังไปนะกลับไปอ่ะ แรงสองเครื่อง ว่านะ เจ็บเจ็บเจ็บ เออมีมีเดี๋ยวบล็อกให้ รู้เรื่องไล่ผมไล่ผมสวยดิอย่างเงี้ย ติดเลยติดเลยติดเลย ได้ อ่าอยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบน อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย อ่าได้ได้เดี๋ยววนวนในนี้ไป เขียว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 ช็อตนี้เกือบไปนะฮะหึงถ้าบอกไม่ได้นี่เดี๋ยวปิงนิดหน่อยแล้วโดนเลยนะ สวย ออกได้ออกได้ ครับก็โดนไป กี่เฟสไม่รู้นะครับ แต่รอดสี่ ก็ได้อยู่ อยู่เรื่อง สำหรับตาที่สองนะครับ จะเป็นเจ้าด็อกเตอร์นะ
กี่เครื่องติมขวากลาง
ยังยังพี่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเกิดขวาบน
เกิดขวากลาง
กูจะวิ่งไปเข้า
เอ่อ
ขวาบนมีเครื่อง
ตู้บ้านฟ้า
ผม ขวาบนขวากลางซ้ายล่างเอ้ยขวาล่างมีเครื่อง
แสดงว่าล้ม
ต้อง
เอาคิว
บนใช่ปะ
เอ่อมันมันมันล็อกไป
คิวเลอร์อยู่บ้านเล็ก
กลางแบบมีเครื่องนะ
ล้มบนล้มบนไล่กูบ้านฟ้าเงียบ
อ่า
ไล่กูบ้านฟ้า
ว่าปั่นบ้านใหญ่อะ
เอ้ยไม่ไล่นะไม่ไล่นะ
ไล่คิมไล่คิมขวากลางไล่คิมขวากลาง
อ่า
ปั่นบ้านใหญ่นะ
พี่อยู่ตู้บ้านฟ้า
ไล่ติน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 
พี่อยู่ตู้บ้านฟ้าจะมาไหม พี่อยู่ตู้บ้านฟ้า
ล้มล่างนะพี่ ฮัลโหลล้มไหน
ล้มล่าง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 พี่อยู่ตู้บ้านฟ้ามาดิมาดิ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
กำลังไปอ่อนซ้ายกลางนะ
ผมโดนหน้าต่างผมโดนหน้าต่างมันเล็ก
ทันเปล่า
ไม่ไม่ได้อยู่พี่ตันได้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 
ตานี้น่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า เออได้ยินเสียงทุกคนนะ
อุ้ยเกือบพี่กอน
พับเลยได้ปะ
เล่นล่างต่อนะเล่นล่างต่อนะ
เล่นเลยเล่นล่างยาวเลย
ซ้ายล่างผมเล่นซ้ายล่างเล่นซ้ายล่างเล่นซ้ายล่าง
ไล่น้องไล่น้องคือถ้าเข้าไม้ทันพยายามพับทิ้งไปเลยอ่ะไม่ต้องรอ
พับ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 
เออสวยน้อง พยายามไปล้มล่างนะขวาล่างขาอะไรอย่างเงี้ย
บนเครื่องเยอะ สามเครื่องติดอ่ะสี่เครื่องติดอ่ะ
ปั่นอยู่ซ้ายกลาง
ห้ามล้มส่วนซ้ายเด็ดขาดอ่ะ
เชี่ยโดนไอสัตว์
ไม่เป็นไรล้มไหนวะน่ะไม่เห็นซ้ายล่างซ้ายล่าง
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
ปั่นใหญ่ดีกว่า
ลากมาได้อยู่นะ
ลากแขวนไหนลากแขวนไหน
ขวาบนมีพี่
มีไอจีปะ
อ่าล่างกลาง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 
โอเคโอเคได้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 
มีหัวหมูปะมีหัวหมูปะ
มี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 หัวหมูแขวนนะแขวนนะแขวนนะ
โอเค
แขวนบอก
แขวนนะแขวนนะ
สับข่าวเครื่องกู
อืมดึงขึ้นบน
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ปั่นบ้านใหญ่ขวาบนซ้ายบนนะทุกคน
อืม
เครื่องล่างที่ผมเห็นคือมันมีสามเครื่อง
มานะ
ไม่ใช่สามสอง
ผมปั่นซ้ายกลางนะ
มามามาลายขวาบน
ไงไง
มีรูนมีรูนมีรูน ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่กูดึงฟรีกูดึงฟรี
อืม เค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 
ไปบ้านใหญ่นะ
ไล่กูนะ สายบน
ดึงโฟกัสหน่อยนะ
รู้อยู่สายบนเว้ยแมทหิน
ได้เดี๋ยวถอนให้
เพื่อนเพื่อนปั่นอยู่สายกลางนะพี่เขียว
โอ้โห
อยู่ไหมพี่กรณ์
เฮีย
ไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้
คิมคิมรีบปั่นนะกูกูต้องมาว่ะคิม
อ่าได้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 มาเลยมาเลยมาเลย
เออเออ สวยคิม
รูน ล้มบนไปเลยนะล้มบนไปเลย
มีเครื่องซ้ายล่างขวาล่าง
บ้านใหญ่แรงกิมย้ำได้
อ่ามันตามคิมมาดิ
โอเคมา reset เคียวร่างกลางเคียว
เดี๋ยวดูให้ดูให้
อ่ากำลังไปกำลังไป
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่งั้นเดี๋ยวคิมไปล้มโซนขวาโอเคปะ
ล้มส่วนซ้ายดีกว่า
จะเดี๋ยวขวา
ร่างกายไหนวะมาละมาละอยู่ไหนอยู่ไหน
ได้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 
ล้มโซนซ้ายอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ซ้ายอ่ะ
ได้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 
อยู่ได้ก็จูบไปเลย
ผมปั่นขวาล่างนะ
มันฟ้าต่อ
นั่นแหละครับ เจ้าด็อกเตอร์มันช็อตเลยพับไม้ไม่ได้นะครับสำหรับช็อตนี้นะ
กูไปปั่นซ้ายล่างแล้วกัน มันน่าจะแขวนยับ
ตอนนี้บน บนยังสามเครื่องติดนะ
อ๋อแม่เทพนี่หว่า ขวาบน
เคียวมึงจะทำอะไร
มีบมีบนกลางนะเราบ้านใหญ่
จะไปขวาพี่ขวาบนอะ
ขวาบน
ประมาณขวาบนแบบขวาขวาเลย
แขวน มันแขวนไหนนะมันแขวนไหนนะ
บนกลางบนกลาง เสาขาวบ้านใหญ่
ตอนนี้ปั่นซ้ายล่างบ้านฟ้าแล้วก็ขวากลางใช่ปะ
Killer เดินไปโซนซ้ายนะลดจากซ้ายบนลงไปซ้ายล่าง
ขวากลางยังไม่ได้ปั่นพี่ แป๊บหนึ่งพี่พี่ปั่นเลยนะ
เล่นโซนซ้ายมันนะถ้าไปซ้ายอ่ะขวาปั่นอยู่
ข้างหลังกูซ้ายกลางแล้วเนี่ยซ้ายล่าง
ผมกำลังวิ่งไปดึงอะพี่
ซ้ายไม้ไปยัง ไล่กูไล่กูไล่กูซ้ายล่าง
อืม
กูล่ากไปซ้ายกลาง พวกมึงเคลียร์เครื่องบ้านบ้านใหญ่เลย
ขึ้นไม้
อืม
ตามไปก่อนอยู่นะ
เออ คิดมึงไปหาน้องได้ปะผมแกะตัวเนี้ย
ได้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 
กูลากซ้ายบนนะมีไม้ปะ
มีพี่
กูลากมาตรงนั้นนะที่มึงที่มึงแกะดูนะระวัง
แผ่นรอบหิน เออ
ตินอยู่ไหนนะ
อยู่บ้านเล็กพี่ขวาล่าง
อ่าโอเค
เกียวกูนอนไม้นะเกียวตรงกลาง
ทันปะวะ
นอนไม้
อ่าเออ
คือบ้านใหญ่มาติดกันสามเครื่องนะทุกคน
ไม่น่าทันปะ สวย
เดี๋ยวพี่
กูลากไปขวาบน
ขับตั้งแต่นี้ท่านมันยังไม่ได้อ่ะ
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่เงียบ
เออ
มันล้มล่างได้นะตอนนี้ขวาล่างปั่นเสร็จ
มาล่างได้ไหม
มาล่างได้เปล่าพี่
ให้บล็อกไหม
ได้ยังอยู่ขวาบนยังอยู่ขวาบน
เออตอนนี้ผมอยู่ขวากลางอะ อยู่รถเมล์ให้บล็อกลงไหม
ผมไปปั่นบ้านใหญ่
เหมือนจะทิ้งกูเหมือนจะทิ้งกูไปกลางแมป
ไปปั่นบ้านใหญ่
เออทิ้ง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 อยู่กลาง
ไปไหน
map อยู่กลาง
หาหากูบ้านใหญ่ตรงเนี้ย
map เช็คซ้ายเช็คซ้าย
มามาบ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ต้องต้องล้มไหนนะล้มบ้านใช่ไหม
จากทางซ้ายนะจากทางซ้าย
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่ซ้ายบนไม่มัน
ล้มบ้านฟ้า
ล้มล่างล้มล่าง
อยู่หลังบ้านใหญ่มันอยู่หลังบ้านไปขวาขวาขวาบนระวังนะ
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง ไล่กูบ้านใหญ่ไว้คิม
ขึ้น
โอเคโอเค
บนกลางแล้ว
ลงมาล่างนะพี่เกียวมันล้มล่างได้
ล้มมันฟ้านะล้มมันฟ้ามีไอ้มาฮิวกูหน่อยดิขวากลางเนี่ยใครเนี่ย
ผมอยู่ซ้ายล่าง
แนนซี่อ่ะมาฮิวกูหน่อยขวากลางเนี่ย
กูลากไปล่างกลางนะ
อุ้ย
เออสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยกูค้างเอ้า
เอ้าไอ้
เอ้า
หลุด
เหี้ยหลุด What เว้ย
What the hell อะไรวะเนี่ย เนื่องจากว่า killer เล่นในคอนโซลนะครับก็เลยหลุดเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าอันนี้ก็มั่นใจไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็นั่นแหละครับต้องเริ่มเกมใหม่นะฮะถือว่าเกมนี้ดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ต้องเริ่มเกมใหม่ไม่เป็นไรไปลุยกันต่อ
Surprise, motherfucker.
เชี่ยทุกคนเอ่อทุกคน คือ ping มันค่อนข้างสูงเยอะเกินไปครับเพราะว่าผมไม่เล่นไม่ได้เลยนะถ้าถ้าถ้าจูนี่ผมน่าโดนตีแบบร้อยหลาพันหลาอะไรก็ว่าไปนะฮะ คือมันร้อยห้าสองร้อยห้าสิบเลยปะเมื่อกี้การรีในครั้งนี้นะครับ ก็โดนหักคะแนนไป ศูนย์จุดห้า นะครับ
It does is it removes the um Tycon situation. So
โอเค
if Potato gets a um oh wait, no, because the reverse thing. So it's basically it just it just there's no Tycon basically.
So what? โอเค we ready นะ let's go เช็คเบิร์กกันแล้วใช่ปะมึงอ่ะ
อืมอืมเจอละ
เพื่อน
ใช่เหมือนเดิมเลย
เจอละเจอละ
Right. Good luck.
อืมเดี๋ยวแล้ว
Good luck.
ๆโอเค thank you โกฮัน
ไปนะเจ็บไวนะเฮีย
ได้ได้
เออไปไปมาสเตย์เจ็บไวเฮียบอกเพื่อน
เออใช่กูชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยมันที่อะไรสักเกิดสายล่างกูอะ
กัน ซ้ายล่างขวาล่าง
อืม
เครื่องเครื่องเครื่องยังไงเครื่อง
ล่างกลาง ได้ได้ได้เดี๋ยวมันนึงมันนึงขวาล่างยังไม่ขึ้น
เออ
เห็นเครื่องขวาล่างเครื่องหนึ่ง อืมล่างมีสองเครื่องล่างมีสองเครื่องน่าจะต้องล้มล่างวะ
ซ้ายล่างล็อก
สายกลางมีเครื่องโอเค
ไม่นะไม่นะขวากลางมีเครื่องไหม
ขวากลาง ขวากลางมีปั่นได้พี่
ผีไปขวาล่างนะ
ล้มบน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 
ผีอยู่ ผีอยู่ร่างกลางผีอยู่ร่างกลาง
มันจะให้กูบ้านฟ้า ไล่กูบ้านฟ้า
กูว่าปั่นบ้านใหญ่อะ
ผมโมฟผมโมฟผมโมฟขึ้นซ้าย
ปั่นบ้านใหญ่นะกูอะ
โอเคโอเคโอเค
ปั่นไม่ใช่เหมือนกัน
ผมมาปั่นแถวซ้ายบน โอ้ซ้ายกลางล็อกไว้เหี้ย
ไล่กูอยู่
จุ่มมาเครื่องออกนะพี่บ้านใหญ่อะ
ล่างกลาง เอ้ยเหมือนจะทิ้งนะทิ้งไปขวากลางทีม
โอเคโอเคโอเค
ขวากลางกลางแมปแล้วตอนนี้ทิ้งกูทิ้งกูยังไม่ได้ใช้ไม้เลยไปบน
มันไปบ้านใหญ่
เออจะได้ไฟอยู่บนกลางเว้ยเดี๋ยวกูแกะให้เอ้ยมันเจอกู
อยู่อยู่ขวา โอเคโอเคโอเคมันไป
ล้มบนใช่ปะ
อ่ะ
โอเค
ล้มซ้ายบนอ่ะ
ไล่กูไล่กูไล่กูโอเคโอเคพี่ผมเล่นให้ไปปั่นล่างเลยไป
ผมผมแกะตัวเทมนะผมแกะตัวเทมนะ
ได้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 
ผมผมแกะตัวเทมผมแกะตัวเทม
มันยังปั่นไม่ได้ไว้เคียวล่างอะ
เออ เออรู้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 
ขวากลางปั่นได้นี่ขวา
ฉีกฉีกกูมา
ขวากลาง
กลางกลาง
กูมากูมา
ปั่นได้ครับ
แมปปั่นได้กูปั่นขวากลางอยู่พวกมึงจุ่มกลางแมปได้ปะบัตเหลืองอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวแกะตัวเทมแป๊บนึงพี่
ได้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  เด้งดิพี่ร้อยเก้าสิบอะตอนเนี้ย
โอ้โหถึงเฮีย
แยกเลยได้ปะ
เสาขาวปะ
แยกเลยได้ปะสองคนอ่ะไปปั่นล่างกลางคนหนึ่งไป
ขอถอนโทรได้ปะ
ผมผมรอซ้ำเครื่องอยู่
เออแขวนสายกลางเว้ยทีม
โอเครู้เรื่อง
ขาวขาวขาว
ขาว
ถอนโทรอยู่นะ
เออแกะเลย
อืมอืม
ตินลองไปหาตินอ่ะ
ผีกำลังไปนะหน้าบ้านใหญ่ระวังไปถึงแล้วคิมระวังนะ
พีรันพีรันเลยอย่าอย่าฝืนพี
อ่า
อันติอันติ
อันตีอันตีอัน
รันพีรัน
อันติอันติ
ตีอันตีอันตี
กูปั่นขวาล่างอยู่นะอย่าลากมาปั่นขวาล่างอยู่
ได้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 
ไล่ขวาบนไล่ขวาบนไล่ขวาบนไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
กำลังกำลังกำลังไปดึงกำลังไปดึงกำลังไปดึงกลับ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 ซ้ำเครื่อง
อ่า
กลับนะ
ได้ซ้ำเครื่องได้
ดึงทันไหมดึงทันไหม
จากกลางแมปจากกลางแมป
มาแล้ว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 
กลับไปกลับไปกลับไป
กลับไปนะไม่ทันไม่ต้องนะไม่ทันไม่ต้อง
ดึงได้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 ดึง
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
โอเคโอเคดึงได้ก็ดึงเลยดึงได้ก็ดึงเลย
ได้ดึงได้
อ่ามันอยู่ตรงนี้ยาวมันอยู่ตรงนี้ยาว
ให้กูเล่นล่างเลยปะ
จะได้ฮิว
ยังเล่นโซนบนอยู่ยังเล่นโซนบนยังต้อง
กลับแล้ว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 
โอเคโอเค
เล่นโซนมาฮิวคนหนึ่งมามามากลางแมปเครื่องเสร็จ
กระดาษวิ่งมาขาว
คิมไปไปปั่นซ้ายบนเลยคิม
ไล่ไล่พี่เกียวต่อผมอยู่
ได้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 
กูเข้าบ้านฟ้า
ผมอยู่เครื่องติด
เข้าบ้านฟ้าเข้าบ้านฟ้า
อ่า พับได้ปะเคียวพับได้ปะหรือจะให้กูรอเคียว
เอ่อพี่มาหลอกก็ได้พี่
ผมไม่ปั่นแล้วนะ
อ่า
เอ้ยได้ได้ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมเล่นได้พี่ปล่อยเลย
โอเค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 
พี่คิมอยู่ไหนอะพี่
เฮ้ยมามาหากูมาหากูขวากลางเงียบเงียบขวากูขวา
อยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบน
โอเคโอเคโอเค
กลาง ไล่อยู่
กูปั่นล่างคนเดียวนะไม่อยู่
ผมไปซ้ายผมไปซ้ายหาพี่คิม
ไล่กูขวากลางกูลากไปกลางแมปเครื่องเสร็จ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อืมอืมอืม
ไล่อยู่กลางแมป ไปซ้ายบนเหมือนจะตามไปหาตินมั้ง
โอเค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 
ไม่ไม่ไล่ไล่พี่กลางแมปไล่พี่กลางแมป
โอเคโอเคโอเคตรงจุ่มเครื่องก่อนนะยังไม่หิวนะซ้ายบนอ่ะ
โดนทีนึงโดนทีนึงกูต้องเล่นไหนบ้านฟ้าใช่ปะ
มาได้ก็มาพี่แต่ผมชี้ออกให้
อ่า
เคียวมาฮิวมาซ้ายบนมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ทิ้งกูเอ้ยไล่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 บ้านฟ้า บ้านฟ้าใช่ไหมไปแล้วเอ้ยเหมือนจะหายเกียว ไปหามึงเกียวซ้ายล่างเกียว
บ้านฟ้า โอเคเอ้ยถ้ามานี่คือตามกูมาซ้ายบนนะเอ้ยตินพีรันน้อง
บ้านฟ้า
เอ้ยเอ้ยติดติดติด
พีรันก่อน
ฟรีแล้ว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 
ติดติดไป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  ไปสองเลยไปสองเลยเดี๋ยวปั่นให้
พี่กรณ์ฟาร์มฟาร์มเพื่อนให้หน่อยพี่
ผมฉีกขวาผมฉีกขวา
มามามาฮิวร่างกลางได้นะคนหนึ่งต้องฮิวหน่อย
ตามมันตามมันตัดขวาปะ
ดักซ้ายอยู่ดักซ้ายอยู่
โอเคโอเคโอเคผมวิ่งไปผมวิ่งไปแล้วผมวิ่งยาวบ้านเล็กผมวิ่งไปยาวบ้านเล็ก
ซ้ายซ้ายตามตามตาม
เออมาฮิวกับพี่หน่อยร่างกลาง
โอเค
ไม่มันตามมันเอ้ยเดี๋ยวมันดูก่อนตามพี่เคียวตามพี่เคียวซ้ายซ้าย
ชิว
ตามกูตามกูตามกู
โอเคโอเคผมผมไปปั่นปั่นเครื่องต่อนะซ้ายบนอ่ะ
เออเออเออ
อ่ามาฮิวได้มาฮิวได้พี่กรณ์มาซ้ายบน
ไปฮิวก่อนก็ได้มาหากูบ้านฟ้า
พี่กรณ์นะพี่กรณ์พี่
อันตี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 
ไล่กูบ้านฟ้า
กูตามเครื่องให้
เออ killer อยู่ขวาบน
เฮ้ยมา
พี่ก่อนต้องขยี้หัวก่อนปะ
คิมเล่นบนหน่อยได้ปะ อยู่บนนะ
ไม้
อะไร
ต้อง
มาแล้วดิ
บนเสร็จใช่ปะ
มาต้องมา
เดี๋ยวลุมฮิวได้ปะ
โอเคสวย
เออลงพีได้ลงพีได้อย่างงี้ได้มามา
ฉีกขวาคนนึงเดี๋ยวผมอยู่ล่างกลางเดี๋ยวผมอยู่ล่างกลาง
ไม่เอากูไม่เอากู
ซ้าย
เหมือนจะไล่กูบ้านฟ้า
อ่าไล่ขวาไล่ขวาเออ
ไล่ไล่ไปเล็กไล่ไปเล็ก
กูไปดึงกูไปดึง
เครื่องอยู่ไหนบ้างนะ
เครื่องมีเครื่องบ้านใหญ่ อ๋อผมมีเครื่องบ้านใหญ่อะ
เครื่อง
ฮิวกันเลย
ร่างกลาง
ตัวหนึ่งไล่บ้านฟ้า
สองคนอะ
ฮิวมาฮิวมา
เครื่องบ้านใหญ่แล้วก็บนกลางบนกลางบนกลาง
แล้วก็บนกลางเว้ย
เครื่องมีตรงไหนบ้างอะตินบ้านใหญ่
บนกลางปั่นบน
บนกลาง
บ้านใหญ่
กลางเลยปั่นบนกลางเลย
บ้านใหญ่
โอเค
ตามนั้นเลยพี่ เสาเสาขาวบ้านใหญ่
เคียวตอนนี้ลุมบนกลางสองคนนะ
ไปบ้านใหญ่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 
อ่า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 กูกำลังวิ่งไป
ดึงได้เกียว
อันติ ไม่ไม่เจอกูอันติไม่เจอกูระวังพวกมึงอ่ะ
อ่าดึงได้ไป
เจอบนสอง
เอาไม้มามามาบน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 เอาพี่เอาพี่คิมเอาพี่คิม
นะไปนะไปบนกลาง
อ่า
พี่คิม
ฉีกซ้ายให้ฉีกซ้ายให้มีไม้มีไม้มีไม้
ดูเรื่องเล่นโซนซ้ายไปเลย
จุ่มจุ่มเพื่อนดีกว่าพี่
เออ
เออมันไล่กันอยู่
ไล่ซ้ายบนอยู่ผมปั่นบนกลาง
เออเออ
เราอยู่ซ้ายเดี๋ยวลากลงล่าง
เล่นเล่นโซนซ้ายไปเลยนะ เอ้ยอย่ามาล่างปั่นอยู่ล่างกลาง
ได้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 
เล่นโซนซ้ายล้มโซนซ้ายไปเลยพี่
ได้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 
ฟ้าพืชแล้ว
ช็อตนี้ผมจำมาจากตาที่แล้วนะฮะไอตาดิอันโนนะฮะไอเราก็คิดว่าจะทำเหมือนเดิมนะฮะแต่ช็อตนี้เหมือนจะเห็นแสงแดงๆนะฮะก็เลยไปดักนะฮะ
ถ้ามันมาของนะ
เครื่องมีซ้ายกลางบ้านใหญ่ขวาบน
killer ลงล่าง
มามามาบนปะ
killer ปั่นฟรีปั่นฟรีปั่นฟรี
โอเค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 
ลงล่างไปเลยนะตรงไปบ้านเล็กเลย
ผีไปไหนอะ เออคิมกูดึงแล้วมึงไปหาน้องนะเพราะกูฮิวมึงไม่ได้ตอนเนี้ย
อ่า
พี่ก้อนปั่นอยู่บนกลางนะพี่เล่นได้แค่ขวาบนอะ
แต่คิมก็ปั่นไม่ได้เหมือนกันนะ ติดเหมือนกัน
กูเล่นล่างกลางนี่แหละ
การติดแดงของด็อกเตอร์
โอเครู้เรื่อง
ปั่นจุ่มซ้ายกลางเลยพวกมึงอ่ะ
นะครับคือเราต้องขยี้หัวก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ขยี้เนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
เล่นช้าๆได้
ได้ได้ผมจะพยายาม
บอกไม้ไปก่อน
คิดว่า
เล่น
ไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ
ล่าง ล่างปั่นได้
ไปเครื่องเสร็จเอ้ยไปกลางแมปนะระวัง
อ่า
ซื้อไม้ซื้อไม้กำแบบซื้อไม้กำแบบ
เข้าเครื่องหน่อยเข้าเครื่องหน่อย
อืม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 
เดี๋ยวเข้าเครื่องบ้านใหญ่ให้
ไปซ้าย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 ผมรอดึงพี่กรณ์นะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูเนียนก่อน
ไปจุ่มบ้านใหญ่ได้ปะคิมกับตินอ่ะ
อันติอันติเจอกู
ผมผมรอดึงอยู่อ่ะ
ผีทึบเครื่องมั้ง
ดูก่อนนะดูเชิงก่อนนะกลับไปกลับไป
ใหญ่นะเกี่ยวเพื่อน
กลับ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 
กลับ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 
ดึงทันไหม ตินมาใกล้ๆหน่อยซ้าย
มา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 ไปดึงไปดึงไปดึงมานี่มานี่ผีมานี่
ต้อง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 ดึงแล้วต้องดึงแล้วโอเคดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เล่นกับพี่นะเล่นกับพี่นะถ้ามันกลับมา
ไปพี่
ฮิวเลยฮิวเลย
กูล่ากมาซ้ายบนนะล่ากมาซ้ายบน กลับกลับคิมกลับระวังเจอมึงนะขากลับอะ
กลับจากทางไหน
ทางซ้ายเว้ย
ฉีกไปล่างฟ้าได้
เอาลงล่างลงล่างผีลงล่างจากทางขวาตัดกลางแมป
เดี๋ยวพี่จะวนบัสเหลืองนะ
พี่กรณ์ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
พี่จะขวากลาง
โอเคโอเค
ดักปะตินดักปะดักอะโอเค
หลังหลังพี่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 
เดี๋ยวพี่จะเล่นขวาบนติน
ได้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 
พี่จะวนรถบัสรถบัสอีกรอบนึงรอพี่หลังรถบัสเลย
ได้ ได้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 
ไอ้ติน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 ตรงตู้ตินตินตรงตู้
เอาชิบหาย บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่
สวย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 
ปั่นจุ่มละบ้านใหญ่
เล่นกลางแมปนะเว้ย
พี่ต้องไปเล่นล่างพี่ต้องไปเล่นล่างเขาปั่นบ้านใหญ่พี่
บล็อกกูคนหนึ่งได้ปะคุณไม่เจ็บอ่ะ
ได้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 
ไปคนหนึ่งเลย
คิมไปคิม
ไปไปเลยไปเลยผมไปจุ่มเครื่องให้
ผมอยู่ทางบ้านใหญ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติน
ไปเลย
อย่าเพิ่ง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 
อ่า
ถ้าเราพับไม้ได้ก็พับนะ
วัดเชิงวัดเชิง
จังหวะนี้ไม่ได้เว้ยต้องบล็อกต้องบล็อก ระวังมันมาเครื่องเหลี่ยมเอาเครื่อง
ไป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 
อ่าฉีกละไปไปไปขึ้นนะระวัง
ต้องออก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 ไม่เป็นไรเว้ยบล็อก
โดนหน้าต่าง
reset
คนเดียว
ไปโดนหน้าต่างไป
reset ร่างกลางคิมร่างกลาง
โดนหน้าต่างไปเลยโดนหน้าต่างไปเลย
อืม
เชี่ย
รีเซ็ตใหม่เว้ยไม่เป็นไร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 
เฮ้ยตีนอนตีนอนหรือเปล่า ไม่ตีนอน
ตีนอนไม่ได้หรอกตีนอนไม่ได้หรอกเฮีย
อันติ
เคลียร์เคลียร์มัน reset ได้เคียวร่างกลาง
ทึบเครื่อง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 
กำลังพี่กำลังกำลังกำลัง
เร็วเร็วอาจจะฮิวได้แค่คนเดียวมั้ง ไม่ต้องหรอกเคลียร์ไม่ต้องมาก่อนไม่ต้องมาก่อนเคลียร์ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เอาไปแขวนกลางแบบแขวนกลางแบบแขวนกลางแบบไม่ไม่ซ้ายกลางซ้ายกลาง
ไม่ต้องมาได้ปะ
เออไม่ต้องมาฮิวได้แค่คนเดียว
ดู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 
ผมน่าจะได้ฮิวนะเมื่อกี้แต่ว่ามันมีหัวหมูอ่ะ
อ่าไป ไปขวา ไปล่างกลางนะล่างกลาง
กูรอเข้าใหม่อ่ะ
กลับนะ ไล่ไล่คิมขวากลาง
ไล่อยู่ขวากลาง กลับไปกลับไป
ใช่ใช่กลับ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 เจอกูขวาบนนะ
กูปั่นกูปั่นให้กูปั่นให้กูปั่นให้ล่างกลาง
อ่ากูไล่มาขวาบนมีไม้เล่นไว้
มีนะขวาบนอ่ะรู้สึกมีกลับกลับคิม
มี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 กลับกลับกลับละกลับละ
ปั่นฟรีไปปั่นฟรีไป
อย่าฝืนนะ
กูรอเบ็ดให้กูรอเบ็ดให้
อ่าไม่ฝืนไม่ฝืนไม่ฝืน
เราเบ็ดสองคนได้ปะล่ะ มันไปล่างนะอยู่ล่างนะ killer อยู่แล้วแตก
อันติ
ดึงทันนั่นน่ะ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ดึง
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
คิวดึงได้ดึงได้สวย
ได้ดึงได้ได้ เล่นสายบนนะเล่นสาย
คิมมาจุ่มกับพี่
ผีกลับผีกลับ
บนนะสายบนมีไหม
ร่างกลาง
เล่นสายบน
มาจุ่มกับพี่ร่างกลาง
เออไม่ต้องบอกพี่นะไม่ต้องบอกพี่ไม่ต้องบอกพี่ฉีกไปฉีกไปฉีกได้ฉีกได้
โอเคโอเคโอเค
บนกลางคนหนึ่ง
เออตาม
พี่เกียวผมนอนไหม
ในแมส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 
พี่เกียวผมนอนไหม
อ่าอ่าอ่า
ได้อยู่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  เฉยไม่ได้เหรอ
นอนไหม อย่าเสี่ยงนะเครื่องจะเสร็จแล้วเคียวอย่าเสี่ยง รอประตูเลยเคียว
ไม่นอนไม้ด้วยอ่ารู้เรื่อง
รอประตูเลยรอประตูเลย
คือเมื่อกี้ผม
เอาผมเว้ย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 ขวาบนไม่ไม่ไปเครื่อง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 
ลังเล อ่าไปเครื่อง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 
เสร็จเสร็จเสร็จ
เสร็จทันเสร็จทัน
แข็งเลยแข็ง
เสร็จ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 
เสร็จทัน
เลยแข็งเลย
เสร็จเสร็จ
เสร็จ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 
กูไปดึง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 
ระวังโดนช็อตป่วนสวย กลับกลับกลับไม่กลับไม่กลับไม่กลับดึง
กลับปะ
ไม่กลับไม่กลับ
ได้ดึงได้ดึงได้
ไล่อยู่ล่างกลางไล่อยู่ล่างกลาง
ได้อยู่คิม คิมพี่ล็อกให้คิมพี่อยู่ตรงตู้ข้างหลังล็อกเลย
ได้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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
แล้วไปออกสามนะปล่อยกูตาย
ประตูประตูบนกลางประตูบนกลางขวาล่างนะ
กูเล่นขวากลางนะดักนะคิมลองดีๆ ดักคิมคิม
อ่าเดี๋ยวดูให้ว่าไล่หรือเปล่าไล่อยู่ล่างกลางเลย
พี่แค่เปิดประตูไหม บนกลางอ่ะ
เออ
มีไม้อยู่เอ้ยไม่ไม่ไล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 ่ขวากลางขวากลางระวัง
คิมต้องห้ามเข้าตู้นะ
ตอนนี้ผมอยู่กลางแมปกับตินจะฮิวอยู่
ไปออกสามแล้วก็ได้
เออพี่
เปิด
เฮ้ยคิมบล็อกได้คิมบล็อกได้
กู เปิดประตูขวาล่างอยู่นะเปิดประตูขวาล่างอยู่
โอเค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 เดี๋ยวติ๊กพี่คิมไปให้ไว้
อ่า อ่า เดี๋ยวเบ็ดไว้ให้เดี๋ยวเบ็ดไว้ให้ ยืนก่อน
ถ้าเปิดถ้ามี timing เปิดประตูบนได้เปิดนะเดี๋ยวพี่จะอ้อมซ้ายสองคน
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ผมอยู่ซ้ายล่าง
เอ้ยผีกลับมาฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายของบ้านใหญ่เว้ย
ผมจะเออเดี๋ยวผมพยายามขึ้นบนนะเคปะ
อยู่ซ้ายมือกูอยู่หลังบ้านใหญ่ตอนเนี้ย
คิมคิมเดี๋ยวพอพี่หายเจ็บปุ๊บคิมเปิดประตูเลยนะ เคปะ
ได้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 
ผีไปฝั่งซ้ายของบ้านใหญ่ไปฝั่งซ้ายบ้านใหญ่คุมอยู่ตรงกูตรงนี้
เปิดเลยคิมเปิดเลยเปิดเลย
อันติอันติ
เปิดประตูนั้นก่อนได้ปะ
ออกประตูบนดีกว่า
เอ่อถ้ามันโดนตีต้องออกนะ คิม
พี่มาแล้วนะพี่อยู่หน้าบ้านใหญ่แล้วพี่กำลังมา
ประตูไม่เยอะนะเว้ย
เออได้ได้ได้
ดึงกับ จิน
มาแล้วมาแล้วเข้าสองแล้วตอนนี้
อ่าเขาสองหลบช็อตด้วยนะ จิน
เปิดประตูทันเหรอวะเฮียเพราะว่าหลอดหลอดเลือดกูด้วย
ไปเลยไปเลย
คิมมาตินมาตินมา
รออยู่รออยู่พี่รออยู่รออยู่
ให้ดึงได้ดึงได้
เฮ้ยเคียวได้เนี่ย
โอเคโอเค
มาเลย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 เฮ้ย
ตินไม่พร้อมบล็อกตินไม่พร้อมดึงอ่ะเมื่อกี้
กรีดป่ะ
ผมพี่น่าจะปล่อยไว้เมื่อกี้แล้วผมดึงอ่ะ
ฉีกก่อนฉีกก่อนฉีกก่อน พี่เห็นตินไม่พร้อมไง
ดึงเปิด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 
เคียวเปิด
เหี้ยเกือบสัตว์
สวยเคียว
กลับมาพวกกูฮิวก่อนดิพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวกูจะคานทันไหมน่าจะอุ้มกูมั้งเนี่ยเอออุ้มกูไปออกเลยไป
เออออกเร็วเลย
ไปใช้ เอ้
ห่วยเอ้ยไม่หลุด
ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว พี่กลัวว่าตินโดนบล็อกไว้เมื่อกี้พี่เลยตัดสินใจดึงไปก่อนอ่ะเพราะเห็นคิมอยู่ด้านหลังตินอยู่ด้านหลังพี่อ่ะ
ผม
สวยแล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเฟส
ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนอ๋อตานี้ชนะนะครับ